เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน วันนี้เรามาถึงตอนที่260กันแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้แปลเองนะครับ เป็นเพจ บาทเดียวนะครับ เป็นผู้แปลนะครับ ก่อนที่ทุกคนนะครับจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณ คุณวีรศักดิ์ปวเสนะนะครับ 20 ทัวเรตนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนลูกอีสานมาตลอดเลยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอีสานด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนลูกอีสานนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทิ้ง True Wallet ไว้ข้างๆคลิปเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็รับชมคลิปไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ๋อหลงหลง นี่นางเป็นเช่นนี้ อาจเป็นเพราะพลังวิญญาณในตัวของนางนั้น ได้ใช้ไปจนหมด ถังซานรีบออกมาช่วยนางเร็วเข้า อ๋อ อะไรของเจ้า น้องซานเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วไง เช่นนั้นเขาอยู่ไหนกันล่ะ ข้างบนนั่น อ๋อ ทำไมเขา ถึงได้ขึ้นไปอยู่ที่สูงแบบนั้น ได้ตั้งแต่ตอนไหนกัน ร่องรอยเดิม 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่จำเป็นต้องนับหรอกก้าวที่เขาใช้คือ209และ309ต่างหาก เอ๋ ใจเย็นก่อน ห้ามตกใจเด็ดขาด พี่ใหญ่ซานแม้ว่าจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง แต่นี่ก็น่าเหลือเชื่อเกินไป ทุกคนดูนั่น พี่ใหญ่ซาน อ๋อ พูดก็พูด ถึงตอนไหนแต่ไร พี่ใหญ่ถัง เขาแตกต่างกับพวกเรา อย่างนั้นหรอ ถึงได้ดูแปลกกว่าชาวบ้านถึงเพียงนี้ ดูนั่นสิ มีสายลุงล้อมรอบเขาไปหมดเลย ดูเหมือนมันจะเป็นการหักเหของแสงมากกว่า วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นธรรมดา ที่เมื่อสายน้ำกระทบแสงย่อมเกิดเรื่องเช่นนั้น เอ๋ สายน้ำกระทบแสงเนี่ย พวกเจ้าไปเอามาจากไหนกันล่ะ สายน้ำที่ว่าคงเป็นเหงื่อของเขามากกว่า เมื่อหยดเหงื่อไหลลิน หยดเหงื่อนั้นก็ได้จับกลุ่มเป็นก้าวน้ำไหลลงพื้น เมื่อแตกออกเลยกลายเป็นละอองน้ำ อ๋อ ช่างจะไปกันใหญ่แล้ว ข้าเริ่มไม่เข้าใจกับพวกเจ้าแล้วสิ จะพูดก็พูดไป เรื่องพวกนี้เราคิดภาพตามไม่ไหวหรอก เจ้าลองคิดดูว่าเจ้าจะเข้าใจหรือเปล่า การที่ถังซานนั้นมีหยดเหงื่อได้ เป็นเพราะอะไรกัน ถังซานเขาก็ได้เดินขึ้นบันไดศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นที่ 236 237 238 239 240 241 อ๋อ พวกเจ้าคงไม่ได้โกหกข้าใช่เปล่า และนั่นทำไมมันเป็นสีแดงได้ล่ะทีนี้ อ๋อ เลือด มันคือหยดเหงื่อโลหิต อ๋อ เสียงนั่น เสียงกระดูกของเขาที่หักออกมานะสิ เขาคงรู้อยู่แล้วว่าเสียเหงื่อมากๆ และใช้พลังวิญญาณเข้าช่วยเหลืออยู่ตลอด ทดแทนร่างกายที่เสียพลังงานไป แน่นอนย่อมได้รับผลตอบแทนกลับคืน ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะทนได้อีกหรือเปล่า ให้ตายเถอะ ข้ารู้สึกไร้ประโยชน์ก็คราวนี้ ไม่รู้ว่าจะช่วยเขายังไงดี พวกเราทำได้ ตอนนี้มีเพียงพวกเราเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้ อ๋อ หลงหลงเจ้าฟื้นแล้วหรอ แต่ร่างกายของเจ้ามัน ไม่ต้องห่วงข้าสบายดี แน่นอนว่าพวกเราเตรียมความพร้อมไว้ก่อนแล้ว เอ๊ะ หรือว่าที่เจ้าจะกล่าวก็คือเงาแสงนั่น ที่จะกล่าวก็คือ ตอนนี้พี่ใหญ่ซานเขาขาดปัจจัยพลังงานวิญญาณ เราจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่าง และพวกเราจะเพิ่มความสามารถต่างๆให้แก่ร่างกายของเขาด้วย นี่พวกเจ้านะ เอ๋นี่เจ้าจะพูดอะไรนะ พวกเรากำลังใช้สมาธิเพื่อหาหนทางให้กับเรื่องนี้อยู่นะ อ๋อ ไม่ใช่ ที่ข้าอยากจะเอ่ยก็คือ หาอะไรให้กิน และข้าจะมอบพลังส่วนหนึ่งเข้าไปให้ อย่างน้อย มันมีเหลือก็ดีกว่าปล่อยทิ้ง ข้าให้พวกเจ้าหมดเลย ขอให้โชคดีละกัน น้อย มันใช่เวลามาล้อเล่นเรื่องพวกนี้ไหมฮะ ไม่เป็นไร พวกเราเองก็หิวพอดี ขอบคุณนะ พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเลย และแล้วหนิงหลงหลงและออสการ์ก็ได้กินอาหารที่มาหงจุนเอาไปให้พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า เริ่มกันเลย ระบบพลังวิญญาณฟื้นฟู เคล็ดวิชาหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติ ขั้นสุดยอดที่มากกว่าการสนับสนุน พวกเราไม่ใช่แค่สายสนับสนุนต่อไป พวกเราคือระบบวิญญาณฟื้นฟูที่จะเหนือกว่าพวกสายสนับสนุนคนไหนๆหมายถึงว่ามันเป็นพลังที่ไม่ได้มีไว้แค่สนับสนุนอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ปกติแล้วการต่อสู้ระหว่างผู้เป็น Spirit Master หรือยอดยุทธวิญญาณจะได้รับการสนับสนุนที่จะช่วยเพิ่มพลังวิญญาณให้แก่เขาได้ชั่วคราว แต่ด้วยสถานการณ์ที่มันค่อนข้างยาวนาน ยกตัวอย่างง่ายๆ การจะเพิ่มความสามารถในการโจมตีด้วยความรวดเร็วเพียงอย่างเดียวนั้น ต้องปรับสมดุลร่างกายให้รับต่อพลังพวกนี้เสียก่อน นั่นก็คือการขัดเกลาพลังวิญญาณที่จะปรากฏขึ้นมาและไม่สามารถอธิบายถึงหลักแหล่งของกฎตายตัวที่ว่าได้ง่ายๆ มีเทพปราชญ์กล่าวไว้ว่า ปกติแล้วพวกเราทุกคนมักหยิบยื่นพลังมาจากที่แห่งหนึ่ง และพลังนั้นก็ส่งมอบมาให้แก่พวกเรา หลังจากสนับสนุนแล้ว จุดกำเนิดพลังแรกเริ่มได้รับพลังที่ไม่รู้ที่มา ผู้สนับสนุนพลังวิญญาณ สนับสนุน ไม่ใช่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง หลังสนับสนุนพลังวิญญาณแล้วไร้กำเนิดสิ้นสุด นี่คือทฤษฎีเท่านั้น มันคือวิชาลับต้องห้ามก็ว่าได้สำหรับ 1,000 ปี ให้เหลือการทดสอบวิชาลับต้องห้าม นี้อาจจะสำเร็จผล เพราะว่าพวกเราสองคนคือผู้ที่จะช่วยให้มันเป็นจริง พลังของสายสนับสนุน และพลังการเกื้อหนุนของเจ้าของร่าง พลังนี้จะหักห้ามฟ้าดินให้สำเร็จ ได้ระเบิดพลิกนรก สนับสนุน 10% จากทั้งหมด ในนามของหอคอยแก้วเก้าสมบัติ เกื้อหนุน อีกรอบหนึ่งระเบิดพลิกนรก เปิดใช้พลังสนับสนุนขั้นแรก และส่งพลิกนรกเข้าไปเสริมให้กลายเป็น 65% หอคอยแก้วเก้าสมบัติ เปิดใช้พลังขั้นสองสนับสนุนอีกครั้งหนึ่ง เปิดใช้พลังเสริมเข้าไปอีกต่อเนื่อง อ๋อ นี่พวกเขาเล่นอะไรกันน่ะ ข้าเริ่มไม่เข้าใจแล้วนะ มันคือการสนับสนุนทั้งสองฝ่ายยังไงล่ะ เจ้าจำได้หรือเปล่า เจ้าอสูรข้างนั่น แน่นอนว่าหนึ่งในพวกเขาสามารถฟื้นคืนพลังได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด เขาแทบไม่จำเป็นต้องโจมตีให้มากความ เพียงแค่เปิดใช้พลังนั่นไปเรื่อยๆ และเป็นขั้นตอนก็ทำให้พลังราวกับเทพเจ้ามาครองไว้ได้แล้ว และพวกเราก็กำลังทำขั้นตอนที่ว่านั้นสร้างสวรรค์พระเจ้าขึ้นมายังไงล่ะ ข้าชักจะไม่เข้าใจมากเข้าแล้วสิ แต่นี่เป็นปัญหาอยู่อย่างนะ เขาจะทนรับไหวหรือเปล่าล่ะ นั่นก็พอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นตั้งแต่ตอนแรก ไร้สาระสิ้นดี นี่พวกเจ้าคิดอยากจะตายกันหรือยังไง มันสายเกินไปแล้วที่จะหยุดพวกเขา ทำไมถึงมีวายุหมุนอยู่ที่นี่ได้ เอ๊ะ ทำไมรูปแบบนี้มันช่างคล้ายกับขั้นที่ 8 สนับสนุนความสามารถทั้งหมดเปิดใช้งาน 30% ขั้นที่ 9 เปิดใช้พลังวิญญาณสนับสนุนส่วนที่เหลือใช้พลังไป 88% ขั้นที่ 10 เปิดใช้พลังวิญญาณทั้งหมดโดยใช้พลัง 35% พี่ใหญ่ถังซานขอบคุณมากๆที่คอยช่วยเหลือตลอดเวลาหลายปีมานี้ พวกเราตระกูลหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติจะต้องทดแทนคุณอย่างแน่นอน ขั้นที่ 18 เพิ่มพลังวิญญาณด้วยพลัง 90% ด้วยหอคอยแก้วเจ็ดสมบัตินี้ และพลังของข้าเราจะทำให้มันเข้าใจได้แน่ ขั้นที่ 20 เปิดใช้พลังทั้งหมดทางวิญญาณ 40% ข้าไม่รู้หรอกนะว่าท่านจะจำได้หรือเปล่า แต่ 8 ปีก่อนหน้านั้น จนถึงทุกวันนี้ที่พวกเราช่วยเหลือกันก็เหมือนดังวันแรก หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ผจญภัยด้วยกัน สู้ด้วยกันที่ศึกแรก เสียสละเป็นครั้งแรก เกื้อหนุนกันเสมอ ทุกๆความทรงจำที่มากมายของพวกเรานั้นมีมากมายเหลือเกิน อาจจะดูน่าตลกไปบ้างที่จะพูดเรื่องนี้ แต่พวกเราก็พร้อมแล้ว พร้อมสำหรับวันที่พวกเราจะไม่รู้ว่าอยู่จนถึงวันเกิดนั่นหรือเปล่า เพียงแต่ตอนนี้เรายังจำความได้ดี ถึงวันนี้เราได้พบกัน วันที่พวกเราอยู่ในเช็ค ในงานวันเกิดที่แห่งนั้น 38 ขั้น เปิดใช้พลังวิญญาณเกื้อหนุน 95% พี่ใหญ่ถังซาน พวกเรานั้นคือเช็ค พวกเราอยู่เพื่อท่าน ขั้นที่ 40 เปิดใช้พลังวิญญาณเกื้อหนุนอีก 45% ขั้นที่ 50 เปิดใช้พลังวิญญาณแบบ 100% อ๋อ ข้าจำได้แล้วว่าข้าเคยเห็นแบบนี้มาก่อน มันเป็นตอนที่พวกเราอยู่ในสถาบัน นี่คือ อาหารเสริมวิญญาณ เกื้อหนุนเลิศรส ขั้นที่ 66 เปิดใช้พลังวิญญาณทั้งหมด 55%
และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับลูกอิสานด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ